สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ ตอนนี้เกม Driving School 2011 เช่นเคยครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อจาก part ที่เราจะตะลุย Amsterdam 3 กับ 4ของซึ่งเดี๋ยว EP นี้ผมเอารถคัน แรกสุดของเราไปกันเดินนะครับ โอเค Amsterdam เลเวล 5รู้สึกว่าด่าน เมื่อไรมันจะกำลังสอบมันจะขนาดไหนกันเชียว โอเค เดี๋ยวเปิด headlight เอาช่างมัน ปิด2ครั้งในทีนี้เอาใหม่ โอเคนี่ยังเริ่มไม่ไกลมากนะครับ โอเค เลี้ยวขวา โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาไหม เดี๋ยวมันดับอีกผมมันดับกลางคัน โอเคเปิดไป เอ้ามันต้องเลี้ยวซ้ายเหรอ ไม่รู้เว้ย จริงๆงงมากเลย โอเคช่างมันเถอะ พอมันปิดเกิน 30 ครั้งก็น่าจะพอแล้วมั้ง เอ้า มันปิดอะไรวะน่ะ เอาเชื่อแต่ผมงงมากเลยผมปิดฟรีเฉยเลยอ่ะ คงจะไม่เป็นแบบไอ้นี่วะเกมจบไม่สมบูรณ์ก็ต้องลบทิ้งก่อน เดี๋ยวว่าไปเกมจบไม่สมบูรณ์นะจริง มันตายกับอะไรพวกนี้ โอเคเลี้ยวขวา เริ่มเปิดเอาป้ายหยุดป้ายหยุด เชื่อไม่เด็กครั้งเดียว โอเคไปต่อได้ คือพอ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาเว้ยเป็นก็เป็นกัน โอเคครับพกมาอยู่ได้มั้ง เราจะได้อยู่ โอเคครับไปช้าอย่างนี้ก่อน รอคนป้าตรงนี้ไปนิดนึงแล้วค่อยเหยียบน่าจะได้อยู่มั้ง โอเค ถ้าไปอีกเดี๋ยวผมจะตัดข้ามกันเพราะว่ามันจะได้ไม่ ยืดยาวมากนะครับ ผิดฟรีแบบงงๆจริงเขาผิดฟรีแบบงงมากเลย โอเค ไปหยุดเอ้ยไม่ใช่ไปหยุดเดี๋ยวไฟแดงพูดผิด โอเค ข้างๆเป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้ไม่อยากจะนานนะจริงเพราะมันนานมาหลายคลิปมากเหมือนกัน สำหรับเมืองนี้ โอเค รอไป โอเค ไปต่อได้ โอเค 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ไปคนละขวา ตรงไปได้ปะนะแต่ตรงไปเลย จริงๆมันคงไม่ผิดกฎเท่าไหร่หรอก มั้งนะ โอเค ผมขอขับตามมันเลยแล้วกัน โอเค รอไป ไอ้คันข้างหน้าเราไฟเขียวจากเราอยู่แน่ๆเลยวะส่งแล้ว งั้นมั้ง ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ โอเค รอไป อ๋อฝั่งนู้นเขาไฟเขียวนะครับ ฝั่งเราต้องไฟแดง ถูกแล้ว โอเค เลี้ยวขวา โอเค ตรงต่อไป โอเค เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย โอเค ได้อยู่ นี่คือ 30 30 30 โอ้โห เกือบเบรกแทบไม่ทัน เกือบเบรกแทบไม่ทันเนี่ย โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเค บอก 30 ต้อง 30 ตามเขานะ โอเค 31 เพิ่มขึ้นมาแค่นิดนึงก็ยังดี โอเค ไปไม่ทันว่ะ โอเค เบรก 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 อ๋อ ไป ขึ้นลานจอด ขึ้นลานจอดรถอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย เอาจริงดิ ไอ้ด่านมันยิ่งเอออยู่ด้วย เวนเอ้ย โอ้โห ถ้าไม่ขึ้นลานจอดอีกนะจริง โอ้โหผมตัดไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้แล้วว่ะ <laughs> ขับตรงไปเลยนะเมื่อกี้ เสียดายไม่ได้ทำ ยังต้องไปขึ้นลานจอดรถอยู่ดีนั่นแหละส่งแล้ว ร้านไม่ดูสมประกอบชิบหายเลยเว้ยเฮ้ยจะจบไหมเนี่ย ไม่ได้จบในสำหรับกับเกมนี้เนี่ย โอ้โห พอด่านมาดูไม่สมประกอบเลยนะจริง โอเค ผมไม่รู้ผมจะจบเกมนี้ได้หรือเปล่าหรอก ไม่ใช่เพราะความสามารถผมไม่ถึงนะ แต่เป็นเพราะเกมมัน แดกเกิน โอเค ผมเลือกขวาไปแล้วกันนะ หรือว่ายังไงดี ตัดข้ามไปละ ตัดข้ามก็ได้อยู่นะ มันได้เร็วขึ้นมาหน่อย อย่างความเสี่ยงที่จะโดน เด็กก็ไม่รู้ข้างหน้าน่ะ โอเคเบรก ผมขออนุญาตตัดข้ามมาเลยแล้วกันนะเลี้ยวขวาไปเลยจบจะได้ จบแบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะครับ ไอ้ง่ายมันจะง่ายหรือเปล่าประเด็นอะ โอเค รอไป แล้วใครมันขโมยรถกันเลย ใช่ใครขโมยรถมันดัง โอเคเลี้ยวขวา โอเคได้อยู่ ไปต่อไปต่อโดนข้อหาไฟแดง ตอนนี้ต้องกดข้อหาหมดเลยว่าทีนี้ โอเคต่อไปก็เลี้ยวขวา นี่วงเวียนน่าจะอยู่มั้ง ตอนนี้จะไม่มีปัญหาแล้วแหละ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อไม่ใช่ลานจอดรถนะครับเป็น เหมือนที่ปกตินี่แหละ นึกว่าจะต้องขึ้นลานจอดรถซะแล้ว ยิ่งไม่อยากขึ้นอยู่ด้วย โอเค ไปก็เลี้ยวขวาเข้าข้างในนะครับ ที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้ว่ะ โอเคเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงนี้อีกโอเคเลี้ยวขวาตรงนี้ ดูดิจะผ่านไหม ผ่านเถอะขอร้อง เยี่ยมผ่าน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Driving School 2017 นะครับซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วซึ่งก็ น่าจะแบบ ด่านนี้นะก็น่าจะแบบ แอบ งงๆนิดนึงนะเพราะด่านมันก็ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วซึ่ง โอเคสรุปเป็นเกมนี้ถ้าไม่นับเรื่องจุกจิกนะก็ดูเป็นเกมที่แบบน่าจะ เล่นดีนะจริงๆคือเล่นดีสนุกเพลินเหมือนกัน แต่สิ่งนึงคือถ้าแบบสายครับสายผลคือไม่ได้สักเท่าไหร่จริงๆคือแบบมันจุกจิกมากนะพวกเรื่องบั๊กพวก เรื่องเนี่ยผมถือว่าไม่ผ่านสถานการณ์สำหรับเกมนี้ โอเคแล้วก็วีหน้าสำหรับเกมน่าจะเกม Forsaken World มั้งที่ยังดองไว้อยู่นะครับซึ่ง ผมยังไม่ ทิ้งจากไหนทิ้งจากเกมนี้ไปนะครับซึ่ง ผมก็ยังดองไว้อยู่อย่างนั้นแหละ โอเคเดี๋ยว EP หน้าจะได้พบกันสำหรับเกม Forsaken World แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ